อ่ะหนูอธิบายนะคะ อันนี้คืออ่ะตรงไหนคือตรงไหนคือสัญลักษณ์ของคุณหมอลูกลองชี้
เออ เออ
พัชชาชี้ลูก
พระจ่าชี้ชี้
พัชชาชี้เร็วๆมันเป็นการมันตรงไหนยาเอาลงพัชชาชี้ตรงไหน
ไม่กัน ตรงไหนคือ
ตรงไหนชี้ชัดๆมันมันมาเร็วๆตรงไหนตรงไหน
แล้วลูกแม่มาสู้ด้วยนะ
เออตรงนี้เออ
ตรงไหน
สัญลักษณ์
สัญลักษณ์ของคุณหมอคือตรงไหนลูกไม่เอาตรงๆเพราะว่าในกล้องมันไม่เห็นลูก
เอาตรงหนอก็ที่ตรวจหัวใจอย่าพึ่ง
นี่อ่ะโอ้โห
ไม่เรามาชี้ดีๆ
อันนั้นนั่นมันที่ตรวจหัวใจคุณหมออยู่ฝั่งหนึ่ง
นี่
เอออาชี้ให้มันชี้ให้มันถูกๆนะชี้แบบนักเชียร์ขอโทษนะชี้แบบกูเนี้ยเงี้ยเงี้ยเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
เออนี่ อืม เออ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 
อ่ะทำลูกทำ
แม่ไม่ได้ยอดไม่ขึ้น
ลูกเขามีพ่อมีแม่ก็จะมาจิ้มไปเรื่อยไปเปื่อย
นี่แม่นั่งอยู่นี่กลัวอะไรล่ะ
เอาเอาเอางี้เอางี้เขาไม่กล้าทำหรอก
ทุกคนอย่าลืม
พี่พัชชาเขาไม่กล้าทำหรอก
ไม่เดี๋ยวตอนทำตัวนั้น
แม่อย่าให้หนูเป็นคนชั่วมากกว่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวหล่อนทำตัวนั้นหล่อนทำตัวนั้นหล่อนไม่ต้องห่วงเลยเนาะหล่อนได้ทำแน่เดี๋ยวแม่ไม่หากำไรให้หนูแล้วลูกโอเคไหมลองใส่ไปทุกคน
เออ อืม
แม่สรุปให้ทาบหรือให้หนูใส่เอาใหม่ดิ
ไม่หนูหนูหนูทาบเลยทาบทาบทาบอ่ะ
ทาบทาบทาบ
โอเค
ทาบทาบดีๆทาบดๆ
อืมอยู่อยู่ตรงไหนีนะ
ทาบดีๆอ่ะป้าอ่ะแน็กอยู่ตรงไหนลูกโลโก้เล็กมากบอสขาบางคนอาจจะไม่เห็นโลโก้ว่าโลโลโลโก้ของอุ๊ยเบาๆสิเราก็แรง
ดีดี โอเค อาชี้
หนูมองไม่เห็น
เราก็แรงเก
น้องสายตาสั้นแม
ิน
่
เราก็แรงเกิน
เอออเล็กต้องก้มมาดูชัดๆว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไหนลองซินะซิชี้ให้ชี้ให้ทุกคนดูว่าโลโก้อยู่ตรงไหนสัญลักษณ์อยู่ตรงไหนลูก
อืม
ต้องเข้าใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอแน็กลูก
เออให้สแน็คจี้สิ
หืม อาชี้ชี้
ตรงพุง
เออ
ชี้ดีๆให้สแน็คชี้พัชชายาพัชชาพัชชาถ้าก้มหน้ามันไม่เห็นโลโก้ลูกพัชชาต้องแบบต้องแบบยืดตัวแล้วให้มันเห็นโลโก้ชัดๆสิลูก
พูดง่ายๆยืดนมสู้อ่ะจบ
อ่าตรงไหนอาชี้
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไม่จิ้มไปเลยจิ้มไปเลยจิ้มไปเลยเพราะว่า
ยืดออก
เฮ้ย
อย่าเฮ้ยอะไรอะเวลาฉันทำเราจะทำเลย
ยังไม่ได้จิ้มเขายังไม่ได้จิ้มเขาเลย
ก็จิ้มสิลองดูพี่พัชชาอนุญาตให้แบบว่าให้พี่ให้ให้สแน็คชี้เป้าไหมคะ
คุณจะบ้าคุณจะบ้า
ชี้ชี้ฮะ
ให้ชี้แบบชี้ชี้โลโก้ไหมคะ
ชี้ชี้เป้าอ่ะอ่าชี้
อ่ะอ่ะอ่ะพี่ขออนุญาตแล้วดิเร็วเร็วดิแน็ก
นี่มันอยู่ตรงพุง
อ๋อ
อยู่ตรงพุง
อืมแป๊บหนึ่งนะยาลูกอย่าคนเขาไม่เห็นโลโก้ลูก พัชชา
กูไม่น่าทำโลโก้เลยเป็นปัญหาใหญ่
พัชชามานี่อ่ะแน็ก
กลัวมาก
แน็กอ่ะลูกมันมันไม่เห็นโลโก้
เป็นปัญหาใหญ่ระดับโลกละ เอออยู่เฉยๆ
อ่ะแน็กแน็กแน็กอยู่ตรงไหนลูก
เออโลโก้อยู่ตรงไหน
อยู่ไหนป้ายป้ายตอรออยู่ตรงไหนลูก
ตำรวจตำรวจฝั่งนี้
อ่ะตอรอเอามือมา
ตำรวจสแน็คชี้
แม่ชี้ชี้ชัดชัดชัดให้ชี้ให้บุ๋มไปเลยพัชชาลูกแม่ขอโทษนะเงยหน้าลูกเดี๋ยวเขาไม่เห็นป้าย
อืม
โอเค
โอ้พ่อเราหนูทำอะไรเนี่ย
อ่าเก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยลูก
ไม่รู้ โอ้เก่งมาก
เก่งมากเก่งมากอ่ะยอดล่ะ
มุมกล้องมุมกล้อง
อ่ะยอดโอ้ยยอดเด้งนิ่มปะ
เออ
ไม่โดนค่ะ
ทำไมเราโหทำให้ขนาด
มา
แม่ไม่ถามหนูอะ
นี้แล้ว นิ่มปะ
แข็ง
นิ่มปะนิ่มปะนิ่มปะ
ไม่เสื้อมันนิ่มอยู่แล้วผ้าเขาดี
มีมีที่ชาร์จไหมมี
เอาเหรอ
สามารถ
อะไรไหม
สามารถซื้อได้เลยตอนนี้นะคะ
ไหนดูซิชัดๆสิลูก
เสื้อสวย
เสื้อสวยไหม
เนื้อนิ่ม